สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมนุษย์อยู่ที่ Venice นะคะมนุษย์มานะคะงาน WBC นะคะก็จะเป็นงาน Thai boxing นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเลยจะพามาเก็บบรรยากาศนะคะระหว่างช่วงก่อนเริ่มงานนะคะซึ่งมนุษย์เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในช่วงของพิธีเปิดนะคะก็เนื่องจากว่าต้องกลับไปทำภารกิจเหมือนเดิมนะก็เป็นคุณแม่เนาะก็ต้องกลับไปรับเด็กๆที่โรงเรียนนะคะก็เลยแบบว่ามาเก็บบรรยากาศก่อนนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า มาดูห้องแต่งตัวของนางรำนะคะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายเบื้องหลังนะคะ
หน้ามันมาก
เรามาตามติดชีวิตนางรำในอิตาลีกันค่ะ
ทิชชู่ที่ขโมยมา
วันนี้
ทิชชู่ไฮโซมากค่ะ
ทิชูไฮโซ <laughs> ตอนนี้นางรำมารำที่ไหนกันคะวันนี้
Venice
ที่ Venice นะคะ อันนี้คุณฝนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ล่าสุดที่มา Venice นี่เมื่อไหร่เอ่ย
เมื่อ5 ปีที่แล้ว
3-4 ปีที่แล้ว
3-4 ปีที่แล้วค่ะมาลำเหมือนกัน
มารำเหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็จะ มาถ่ายเบื้องหลังเก็บเอาไว้นะคะ งานมวยเนาะงานมวย
ชิงแชมป์มวย
ชิงแชมป์ MuayThai
WBC อะไรสักอย่าง
โอเคเป็นไงบ้างคะ Venice ร้อนไหม
โอ้ยหนาวมากเลยค่ะ
หนาวมากค่ะ
หนาวมาก
หนาวจนหน้าดำแล้วค่ะ
หิมะตกเต็มเลย
<laughs> โอ้
เปียกไปหมดเลย
หนาวจนดำอ่ะ
ได้ใจจริงๆนะวันนี้ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะในงาน
เห็นเปียกๆนี่ไม่ใช่เหงื่อนะคะ
จะอยู่แถวอาร์เซนอลนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่า ให้มนุษย์บอกเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณท้ายๆเกาะนะคะ อยู่ประมาณหางปลาอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ ส่วนงานเนี่ยมนุษย์อาจจะไม่ได้เก็บให้เพื่อนๆดูในตอนพิธีเปิดนะคะ เนื่องจากติดภารกิจอื่นๆนะ ก็เลยเก็บบรรยากาศก่อนเริ่มงานมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ คุณจูนอยู่ที่ไหนคะ คุณจูนมาจากไหนคะ
อยู่โรม
อยู่โรมเนาะ คุณฝนมาจากไหนคะ
แอมฝนอยู่ อะไรนะอะไรนะ
อยู่
มาจากฟริโยค่ะ
มันอยู่โซนไหนที่แบบว่าเป็นหลักใหญ่ๆ
อุมเบรียอาซีซีค่ะ
อุ้มเรียโอเค นี่สาวไทยในอิตาลี นี่นะคะก็เป็นปีแรกด้วยนะคะ ที่จัดขึ้นที่เมือง Venice นะคะ อยู่แถวอาร์เซนาเล่นะคะ อยู่ท้ายๆเกาะเลย ถ้าเพื่อนๆดูจากแผนที่เนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของหางปลานะคะ อยู่ทางโซนจัดดีนี่นะคะ โซนท้ายๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะ เขาก็มีการ รวมกลุ่มของแต่ละทีมแต่ละประเทศนะคะทุกคน ส่วนพิธีเปิดเนี่ยจะมีขึ้นในช่วงบ่ายนะมนุษย์ก็เสียดายนิดนึงนะไม่ทัน อยู่เปิดงานนะมีเพื่อนๆมารำด้วยแหละ
สวัสดีครับ Ciao a tutti.
Grazie. ก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ กับนางรำของเราเนาะสองท่าน เสียดายจังเลยอ่ะไม่ได้ดูอ่ะ
Mario, Alfio.